ไปที่อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
ครับ
เออแต่อันนี้แม่ไม่รู้ว่าเลือดนักสู้หรือว่าอย่างไรค่ะเปิดศึกทะเลาะกันกลางสี่แยกเลยทีเดียวนะคะเป็นช่วงเหตุการณ์ที่ชุลมุนมากๆหลายคนเห็นแล้วถึงกับตกใจเลยทีเดียวไปดูค่ะว่าชุลมุนขนาดไหน
เออ
โอ้โห
โอ้โฮ
ซ่าเหลือเกินนะ
ครับ
แค่ไม่พอใจที่เขามองหน้าเท่านั้นเองคุณผู้ชมคะวัยรุ่นสี่คนเนี่ยต้องบอกว่าเปิดศึกทำร้ายคู่กรณีกลางสี่แยกไฟแดงโรจนะประตูบีค่ะที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ใช้ก้อนอิฐเนี่ยทุบไปที่ใบหน้าของนายธนาธรค่ะจนเป็นแผลแตกเลยนะส่วนเพื่อนที่มาด้วยก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือค่ะก็ล็อกคอผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจะรีบขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้ค่ะที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอค่ะอิฐตกกระจายอยู่เลยกู้ภัยที่ไปเจอเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าขณะที่ตัวเองติดไฟแดงอยู่ก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายกันได้ยินเสียงฝ่ายผู้ก่อเหตุถามผู้บาดเจ็บนะคะว่ามึงเป็นเด็กช่างหรือเปล่าแต่คู่กรณีปฏิเสธทีนี้ทางผู้ก่อเหตุไม่ยอมก็เลยเดินปรีเข้าไปหาเศษปูนแล้วก็เศษอิฐเข้าไปทำร้ายร่างกายค่ะทีนี้ทางนายธนาธรอายุสิบแปดปีคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเจ้าตัวก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.อุทัยซึ่งเพื่อนของคนบาดเจ็บก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุหันไปมองหน้าแล้วก็ถูกผู้ก่อเหตุให้ของลับ
ครับ
เหมือนไม่พอใจกันนะคะก็เลยโต้เถียงกันไปมากระทั่งขี่รถไปจอดติดไฟแดงอยู่คู่กรณีก็ตามมาทำร้ายร่างกายยืนยันค่ะว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุเป็นการส่วนตัวค่ะ
อา
มีมองหน้ากันนิดหน่อยแต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับผมก็ปล่อยผ่านเพราะเห็นว่าเป็นแมนมีกระเป๋าแมนติดที่รถด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับก็เลยปล่อยไปก็ไม่คิดว่าเขาจะวนกลับมาตอนแยกไฟแดงจอดไม่ได้คิดอะไรเลยก็คุยกันปกติแบบเอ้ยแมนจะมาติดเรื่องอะไรไม่ใช่เด็กช่างผมคือคนที่ล็อกอีกคนหนึ่งที่มีหินเหมือนกัน
อืม อ๋อแล้วอีหินนี่คนก็มาตีกับน้องคนนี้เพื่อน
ใช่ ใช่ครับมีทั้งคู่เลยครับมันมีมาทั้งคู่
อืมแล้วตอนนั้นเราป้องกันตัวไง
ผมว่าแค่ผมแค่กอดเขาไม่ให้เขาตีผมเพิ่มแค่นั้นเองครับผมไม่ได้ต่อยไม่ได้อะไรเขาเลย
วัยรุ่นก็เลือดร้อนนะคะไม่ใช่เฉพาะที่อยุธยาที่เมืองคอนก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมคะแม่คนร้ายขับรถไล่ยิงกันค่ะขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์บนถนนไตรภูมิที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชกระสุนไปถูกนายซันนี่อายุสิบเก้าปีตามลำตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะส่วนแฟนสาวก็ถูกกระสุนเข้าที่แขนแล้วก็สีข้างตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังเช็คกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อดูว่าคนร้ายเนี่ยใช้ยานพาหนะเป็นอะไรมากันกี่คนและที่สำคัญตอนนี้หลบหนีไปที่ไหน
ครับ
ส่วนปมเหตุเนี่ยมีการตั้งไว้ สอง ประเด็นก็คือเรื่องชู้สาว แล้วก็ความขัดแย้งส่วนตัว แต่จะต้องสอบปากคำคนที่ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ครับ
ที่พอสอบปากคำก็จะทราบเลยว่าเอ๊ะเห็นหน้าคนที่ก่อเหตุหรือเปล่า
อา
ใช่คนที่เราสงสัยไหม
ครับ
และที่สำคัญจะได้รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ